Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับอืมในช่วงเวลาเช้าๆแห่งนี้นะวันนี้ผมตื่นเร็วหน่อย <laughs> ก็โอเคหน่อยนะครับเอออากาศดีเลยนะวันนี้ปกตินี่จะขมุกขมัวฝนจะตกแต่ผมว่าเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวก็เอาอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องลีกก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าการต่อสู้มันดุเดือดเหลือเกินนะครับอืมเพราะว่าใครก็อยากได้อยู่แล้วครับเมกาชิรอนนะครับ มันเป็นไฮบริดม่วงวิบวับยังไงล่ะเออแต่ว่าผมถ้าผมไม่ได้ผมก็ไม่เสียใจนะเพราะว่าหนึ่งสัตว์น้ำเราไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะครับถึงจะแข็งแข็งแกร่งในระดับหนึ่งอะ <laughs> แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ไงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผมมีเมกาโลดอนแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดว่าลีกอาอาชิรอนออกมานี่ก็คือเต่า เต่าพิฆาตที่ผมอยากได้อยากได้มากๆเลยตั้งแต่เล่น ตั้งแต่เล่นซีซั่นแรกๆเลยตั้งแต่เห็นมันทีแรกเลยผมอยากได้มันมากเลยนะครับเออถ้ามันออกมาปุ๊บผมตีได้ก็ผสมได้เหมือนกันครับโถ่เอ้ยไม่ได้ยากเย็นอะไร <laughs> อ่ะ วันนี้นะครับที่จดหมายนะครับ มันมีเลขสามขึ้นปกติมันจะมีเลขสองไปดูให้ว่ามันจะแจกอะไรนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสี่สิบห้าอาฟาติกนะครับอ่ะเปิดหน่อย เอ้ยได้อะไรมา อ้า ได้ตามสองพันห้านี่แหละที่เรารอคอยเฮ้ยได้เลยอ่ะเจ้าแจ่มหนึ่งใบอ่ะเฮ้ย อือหือ อ้ายได้เปิดการ์ดด้วย อ๋อ อือหือข้างในของไม่ดีเท่าไหร่ เฮ้ยของดีของเรามันสำหรับเรานี่มันดีจัดๆตัวนี้เฮ้ย อือหือได้หกสิบห้า เฮ้ยได้เปิดเวล ได้เปิดตู้ฟักด้วยอ่ะอุ้ยเอ็กต้าเปิดทุกอย่าง อุ้ยได้รูปปั้นแมงมอด โอ้ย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 โอ้โหเจ็บหนักๆจุกจุก อือหือรับเต็มเต็มอ่ะ โอ้โหได้เม็กพี่เม็กไปหนึ่งตัว โหสุดอะสุดแบบไม่รู้จะสุดยังไงทำไมแจกอะไรขนาดนี้ เรียกว่าผมนี่งงเลยทีเดียวเอาแล้วได้พี่เม็กมาหนึ่งตัวไม่ต้องฟักนะครับเอาไว้ใช้ได้เลย <laughs> เจ๋วแจ่มสุดๆกินมันพี่เม็ก ตุ้มโอ้โห เป็นภาพที่แสนจะงดงาม เจ๋วแจ่มเช้านี้มาก็มีเรื่องดีๆแล้วนะครับเล่นกับพี่เม็กหน่อย <laughs> อ่าไม่ดีตรงนี้แหละตรงที่มีเด็กดื้อเนี่ยเอาโอเว่นไปจัดการก่อนนะครับเอ้ยเก็บตังค์หน่อยโหตังค์น้อยช่วงนี้มีแค่ หกสิบเก้าล้านเองไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะไปรับรางวัลตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหได้แบบจัดๆเลยอ่ะอ่ะก็มีอ่า season pass ก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับมันก็มีชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะให้ดูนะมันชื่ออะไรวะ <laughs> ฉันชื่ออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเออชับชับชับ กดดูไม่ได้อะเดี๋ยวก่อน โอเคมันก็มีชื่อว่าอะไรอะโกโกโลนโกโลนโยซอรัสนะครับอ่าน่าจะถูกนะ <laughs> ถ้าไม่ถูกยังไงก็อ่าฝากคอมเมนต์ด้วยละกันโกโลนโยซอรัสนะอืมน่าจะใช่นะโกโลนอะ <laughs> ไอหัวโลน <laughs> มาแต่ผมได้มาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห ว่าแล้วเชียวเฮ้ยได้ร้อยหกสิบ โอ้โหได้แปดสิบ โอ้ยเติมแบบเต็มเต็มจัดจัด โอ้โหไม่ได้การ์ดดีเลยอะ <laughs> โอ้ยได้การ์ดไดโนเสาร์ก็ยังโอเคนะหกสิบห้า โอ้โหเอ้าเฮ้ยเปิดได้อีกป่าวะเนี่ยมีสิทธิ์นะเนี่ยเปิด เฮ้ยได้ไฮบริดอะเจ้าแจมสุดๆ เรียกว่าเติมกำลังลบแบบเน้นๆอะซึม หกสิบห้า โอ้โหได้แบบจัดๆเลยอะ <laughs> โอ้โหดู อาหารเดี๋ยวเต็มจนได้เอ้ย เอ้ยได้ดีเนอีกอ่าอย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับตรงตู้จดหมายไอ้แล้วปั๊ด อู้ได้แดงแต่ก็โอเคได้ไดโนเสาร์นะอุ้ยได้คูลาซอรัสอะโอเค เอาได้รูปปั้นอีกอะ เจ๋วจัดจัดได้แต่ของดีๆวันนี้โอ้โหเติมแบบเต็มๆอู้ได้ เจ ดับเบิลยู เยอะมาก ดีเนแดง โอ้โหตัวนี้ได้ไปแล้ว <laughs> โอ้ได้แต่นกอะปะโถเอ้ยเออได้ซูคัสบ้างสิอยากได้อยู่เหมือนกัน เออหือสี่ร้อยห้าสิบห้ามีกันเนี่ย โอ้ยได้ไฮบริดอีกแล้วโอ้โหเจ้าจำสุดๆสองตัวแล้วว่ะ อืม ให้อีกสองตัวได้ไหมยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยรับแบบ เน้นๆจุกๆหมดแล้วนะครับแต่ว่าได้ฟรีๆมา สองพันห้าร้อย แจ๋วสุดๆเลยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็ได้อีกอ่ะเนี่ยได้อีกตัวแน่ๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะตามมาเก็บตัวนี้อีกตัวนะครับอ่าก็จะเป็นสามตัวนะโอ้ยอยู่นี้มันแจกทีละสามตัวเลยละเนี่ย <laughs> แต่ว่าเราต้องเราต้องทำให้ได้นะครับ เฮ้ยมีสามอันแล้วว่ะ ยี่สิบเจ็ดวัน ไม่รู้จะไม่รู้จะบิดอะไรดีเลยโอ้โห มันเยอะจะจัดอันนี้เฮ้ยมีเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เล่นเลยนะครับถ้าเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เอาตัวไหนดีเอาตัวมันเลยดีไหม เดี๋ยวขอผมดูก่อน เออโอ้โหตอนนี้ผมก็ นะเต็มเต็มเกลียวเลยเต็มกลืนเลยนะครับอ่าเอาเป็น ตัวมันเลยโอเค เรียบร้อยหกวันเลยเหรอเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วแต่ว่าก็โอเคนะก็เอาไปทวงตรงนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันเพราะสิบแบงค์นะ โอ้ยตรงอื่นโอ้ยเท่านั้นแหละไม่เท่าไรละโอ้โหเรียกว่าผมเกือบหายขาดทุนเลยนะจากปกติผมมีสามหมื่นกับแปดร้อยใช่ไหมตอนนี้มีสามหมื่นกับเจ็ดร้อยแล้วนะอ่ะไปดูลีกหน่อยนะครับ อ่าลีกผมก็อยู่ rank Predator หรือ rank ทองนั่นเองนะครับมีแต้มอยู่อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับอันดับที่ยี่สิบเก้านะโอ้โหแข็งแกร่งจะจัดฝ่าจะ ไม่อยากจะพูดฝั่งนู้นนะแข่งแกร่งนะครับไอตัวเรา ดูดับหนึ่งนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม โอ้โห ห่างกันจัดเลยอะ ห่างเยอะมาก สามร้อย สามร้อย สามร้อยฝ่า <laughs> สามร้อยอ่าโอ้โหเกือบสามร้อยยี่สิบเลยชิบหายจะจัดเลยนะครับต้องชนะกี่ทีวันเนี้ยสิบครั้งเลยนะครับ แล้วสิบครั้งเราจะไปชนะได้ไงสิบครั้งบ้าบอจะจัดเลยไม่เอาดีฝ่าวันนี้มาเล่นเฮ้ย ชิงการ์ดน้ำกันไหม ดี เอ็น เอ แดงค่อยว่ากันชิงการ์ดน้ำก่อนดีฝ่าอุ้ยใช้นกหมดเลยเหรอใช้นุกหมดเลยเฮ้ยหรือว่าเราจะเล่นอันนี้ก่อนดีวะ เล่นอันนี้ก่อนไม่เอาดีฝ่าเอาอันนี้แหละ <laughs> ไดโนเสาร์เพราะไม่ได้เล่นไดโนเสาร์มาหลายวันแล้วอะไม่ได้จิตใจมันแบบ ต้องปะอยากปะทะแล้วอะ มันต้องจัดกันซะหน่อยนะอุ้ยมีเป็นพันเลยเหรอ มีเป็นพันมันก็จะเหลือห้าร้อยไม่เท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาแท้งดีๆสักตัวนะครับอืมตึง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 อุ้ยมีสามพันกับสามพันห้าเลยเหรอ เลือดจะเยอะไปไหนเนี่ยอือหือ เอาตัวนี้แองกิโลไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เฮ้ยผมล้มได้หมดอะผมเก่งไม่ต้องพูดถึงเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งสี่ร้อยต้องมีสี่ร้อยเลยนะสี่ก็จะเป็นหกร้อยนะหกร้อยคงโจมตีไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> หวังว่าจะคงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอืมต้องสู้ได้นะ สู้ได้ดิฉันชอบความเสี่ยงเอาอย่างเงี้ยแหละเลย มาโหยังเหลือห้าร้อยสี่สิบสามเลยอะเยอะจัดๆอะ แต่ไม่กลัวหรอกปะโถเอ้ยไอ้นกกระจิบกระจอกพวกนี้ดูโล่เกาะของฉันซะก่อนไม่ใช่ว่าจะงัดเข้ามาได้ง่ายๆนะ <laughs> มาเลยกล้าใส่ไหมล่ะมีสองโจมตีหนึ่งโอเค อือหือเรียกว่าอ่อนให้เราเก็บ stack ได้แบบเน้นๆ ตัวนี้มันก็ชื่ออาซีคอดอนอาซีคอดอนโทอานาพัทนะครับ ชื่อเรียกยากยิบหายเลยเอ่อก็พี่เฮทองคำไปผสมด้วยนะผมก็จะป้องกันสองนี่เพราะมันอ้าวความได้เปรียบมันหมดไปแล้วอะ เสร็จโจรนี่อย่างเงี้ยมาเลย เอ้ยมันไม่ทำอะไรเลยทีนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าขืนปล่อยไก่ต่อไปผมตายนะ <laughs> ตายแบบยับยับอะ ตัวนี้เรามีอู้มีแค่สี่ร้อยเอง damage น้อยเกินไปนะโจมตีห้านะเออผมโดนกัดแล้วเออตายไปแล้วนะครับ อุ้ยแล้วสี่ร้อยโจมตีสองพันสามนี่มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่อุ้ยได้เลยว่าเจ๋วแจ่มสุดๆตายซะอย่าอยู่เลย กระทืบมันหนีไม่กระทืบด้วยเอาหัวฟาดนะครับโอเคมีงอนแสดงว่างอนตรงนั้นมันแข็งนะครับเออฟาดดังตรำเฮ้ยมา อุ้ยไอปากโต เออ ตัวนี้เป็นวิบวับนะอันตรายจะจัดผมก็จะทำอย่างนี้นะครับอันตรายนักใช่ไหม อันแน่ <laughs> มีหกเลยสิท่าเจ๋วจำสุดๆเลยอะเราตายแล้วนั่นเนี่ยโดนอย่างงี้ตายเนี่ยตายชัวร์โจมตีหกจะรอดไหมผม เอ้ย หงายท้องไปเลยวะโถเอ้ยสู้ไม่ได้นะครับอืม <laughs> ฉันก็อุดมไปด้วยไฮบริดเหมือนกันถึงจะไม่เก่งเท่าพวกแกแต่ก็พอสู้ได้แหละ <laughs> พอสู้ได้แหละอุ้ยตัวนี้มีพันเหลือห้าร้อย ห้าร้อยเรารับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับเราจะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับมีเลือดเท่าไหร่เนี่ย อ่าเราต้องโจมตีเขาสี่เลยนะจะบอกให้อันตรายจะจัดตายซะอย่าอยู่เลยตาม เอื้อล้มไปอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้เสียงไม่ดังเลยไม่เล้าใจเลย <laughs> มา โอ้ฟันตุยมาเลยนี่ขนาดมึงเป็นวิบวับนะเนี่ยมึงยังฟันตุยอย่างเงี้ยอ้าวเสร็จโกซะอย่างเงี้ยอะซัมผมไม่ตายนะครับนี่ไม่สะเทือนเลย <laughs> อืมจัดการมัน ยาวมันไว้ ว้าย นี่นะฮะเรียบร้อย ลาบาเลนก็ทำผมชนะไปแล้วนะโอ้โหชนะจัดจัด ก็ชนะได้โดยที่ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับแต่ยกต่อไปนี่สิประเด็นเดือด <laughs> ประเด็นเดือดอย่างแน่นอนนั่นไงเห็นมาโอ้โหดูแต่ละตัวดิ บ้าจะจัดเลยอ่ะ เฮ้ยแต่เราเอาพืชไปเราไม่แพ้นะถ้าพูดกันตรงๆนะครับเราจะเอาพืชตัวไหนไปดีวะที่เราจะชนะมันได้เนี่ย หนักแน่นจัดจัดไม่พอวะต้องมี damage วันนี้นะ ต้องเอาพืชที่มี damage วันนี้นะครับ อุ้ยเราไม่มีพืชที่มี damage เยอะเลยตายแล้วทำยังไงดีเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ โอ้เป็นพันกับเก้าร้อยเลยนะ <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ย damage ฝั่งโน้น อืมเอาตัว พี่เขียวไปตัวหนึ่งอ่ะพี่เขียวเอาตัวแฟงไปนะครับ พี่เขียวโดนตายเลยเนี่ยถ้าพี่พี่เขียวโดนไปเป้งหนึ่งนี้พี่เขียวถึงขั้นตายเลยนะแล้วก็นก นกเอาตัวนี้ไป น่าจะได้แล้วมั้งน่าจะไหวอยู่นะไปลุย อยู่นี้นับวันโอ้โหก็จะแย่งชิงได้การ์ดสักน้ำสักใบนี่มัน <laughs> มันโคตรสุดหิน มีปิงตัวใหญ่เออ ดูก่อนเอ้ยผมไม่ตายหรอกผมนี่มันสุดยอดอยู่แล้วเก็บ stack ไว้ทีหนึ่งนะครับ ยังไงจะต้องให้น้ำโดนเนื้อเราไม่ได้นะครับถ้าน้ำโดนเนื้อนี่ละลายทันที <laughs> คือต้องเรียกว่าเหมือนยังไงอะเนื้ออย่างดีเนื้อโกเบกินเข้าไปแล้วละลายในปากโอเค โดนไปหนึ่งตั้มนะครับไม่ตายอมตะสุดๆนึกแล้วว่ามันจะต้องเปลี่ยนตัวมาอย่างนี้นะครับแต่เวลาเปลี่ยนตัวไปเรายังล้มมันไม่ได้นะครับผมก็จะ ป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับโอเค <laughs> รอฉันเปลี่ยนตัวได้ก่อนเถอะ แล้วแกจะพบกับจุดจบ เอ้ยนี่ยังอยู่ได้โอเค ตาต่อไปมันมีสามใช่ไหมผมก็จะป้องกัน อ่าหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่ง <laughs> มาจะกล้าโจมตีสามไหมล่ะอยากจะรู้เหมือนกัน โจมตีสามเข้าทางจัดจัดโอเค <laughs> ทีนี้ละมึงตายแน่อย่าอยู่เลยเฮ้ยออกมาพี่เขียว สังหารมันอยู่นี่ มันไส้มันสดๆอืมโอ้ยต้องโจมตีสี่เลยแล้วหมดแม็กเลย เอ้ยนี่นะโอเค โจมตีสี่เลยทีเดียวมันเลือดมันเยอะมากเลยนะครับต้องสามพันเก้าเนี่ยบ้าจัดๆเลย อุ้ยมันโจมตีพี่เขียวแค่สองเองไง ชิบหายแล้ว <laughs> แล้วมันยังเหลืออีกสองว่ะ ตายแล้วตายแล้วตายจัดๆเอ่อยังไงเราโจมตีก็ไม่ถึงแน่นะผมก็จะเก็บ stack ไว้ให้หมดเลย <laughs> มันเป็นแผนการในโอ้ยอูลูกที่โจมตีก็ดีอะ ตายแล้วมันมีหกเนี่ย เอาเปลี่ยนตัวเหลือห้านะครับ โจมตีห้าผมตายสิครับอย่างเงี้ยจะอยู่รอดได้ยังไงเออเรียบร้อย ยังไงต้องกำจัดตัวนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าตัวนี้ ทั้งเลือดทั้ง damage แสนอันตราย อันตรายเยอะๆจนได้หนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสามตัวนี้มีหกร้อย ผมรับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับ หนึ่งสองสามแล้วเหลือไว้สองโอเคว่า เรียกว่าจัดจัดอะนี่นะฮะเรียบร้อยไฮบริดก็ไปหนึ่งตัวมา ระหว่าง hybrid common กับ วิบวับจับตาใครจะชนะกันแน่ อ้าวผมชนะเลย <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลยตูเพนด้าเอาเอาชัยชนะมาให้ผมด้วยแท้ ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ทูเพนเด็ก เจอท่าไม่ตายซะหน่อยไม่ใช่ท่าไม่ตายได้แค่หกแต้ม <laughs> โอเค หัวสะกิดเบาๆอ่ะดังกรอกเลยนะครับคอหักหรือเปล่าไม่รู้นะครับตะเกะโอเค เฮ้ยพอจะชนะได้ อ่านี่เราชิงการ์ดสัตว์น้ำกันใช่ไหม <laughs> ใช่จริงๆนะจะบอกได้โอ้โหจะดูดิความอันตรายร้อนแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวโอ้โหบ้าโอ้โหดูดิดูฝั่งนู้นดิ นี่มันมหันตภัยร้ายชัดๆ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยอ่ะโอ้โหไม่เหมือนแกล้งกันชัดๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่าทูแพนแดกไปมากนะแล้วก็เอาเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนตัวมาอุ้ย สี่พันสอง เลเวลห้าสิบห้า สี่พันสองเลเวลห้าสิบห้าเดี๋ยวผมจะกลืนมันเลยนะครับโดยโดยใช้ตัวนี้นะครับ damage จัดๆเลย <laughs> เดี๋ยวจะกลืนกินมันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ต้องเอา ไม่ได้ต้องมีน้ำที่แบบว่า แข็งแกร่ง มันต้องแข็งแกร่งแล้วนาทีนี้โอเคแล้วต้องมีเลือดด้วยนะถ้าไม่มีเลือดนี่เฮ้ยนกสิไม่ใช่เดี๋ยวเลือกไปผิดแพ้อีกโอ้โถเอ้ย นก <laughs> damage จะจัดเหมือนกันตัวนี้ <laughs> เรียกว่าเอา damage จะจัดอย่างเดียวเลยอ่ะไม่คิดอะไรเลยอ่ะอืไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเพลาโลดอนไปดีไหม ยังไงก็รับการโจมตีได้ ได้หนึ่งครั้ง อ่ามันเหลือสี่มันเหลือเดี๋ยวผมคิดก่อนมันเหลือสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบได้หนึ่งครั้งได้สองครั้งเลยนะถ้าเพลาโรดอนไปตายไม่เอา อยากเสี่ยงชอบอันตรายความอันตรายนี่มันต้องอยู่คู่กับเราเลยทีเดียว <laughs> ไม่ดูดีเดี๋ยวไม่สนุกไงอ่าโอเค ผมก็จะตายไหม ไม่ตายนะอ่าเก็บไว้หนึ่ง <laughs> เสี่ยงจัดๆเลยดูดีมาถึงก็เก็บไว้หนึ่งนะมาเดี๋ยวไม่ได้เก็บ stack ไงเดี๋ยวไม่ เปลี่ยนตัวอยู่แล้วแหละนั่นไงเห็นไหมเปลี่ยนตัวอยู่แล้วคำนวณถูกอยู่แล้วนะครับมา อ่ามันมีหนึ่งใช่ไหมผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง <laughs> ใน stack ฉันก็เหลือ เกินนายอยู่แล้ว นายสู้ฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกบาดแจง gen สองเนินโจมตีหนึ่งแต่ stack ผมก็สมบูรณ์แล้วนะครับโอเค <laughs> เฮ้ยผมเหลือเอามาผิดนะ ผมไม่ได้เอาน้ำมาไปเอา ไปเอาเนื้อมาทำไมเนี่ยโอ้โหเลือกผิดอยู่ดีอย่างว่าแหละเช้าๆนะครับงงงมึนๆ <laughs> แล้วกูไปเอาเนื้อมาทำไมวะเนี่ยตายแล้วไม่ได้เอาน้ำมากดผิดอะ ตายแล้วจิบหายแล้วโอเค แต่ผมก็เก็บ stack ครบแล้วนะอ่าเรียกเรียก stack มันหน่อยนะ มา <laughs> ถึงกดผิดฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะฉันก็พอมี damage เหมือนกันที่จะล้มแกมา โจมตีหกผมตายนะตายโดยสมบูรณ์แล้วมันก็หมด stack ไปเออ แต่ว่ามันก็แย่หน่อยตรงที่ว่าตัวนี้จะใช้ stack เยอะมากเลยนะครับแล้วตัวหลังเลือดก็ไม่มีนะครับ ตายแล้ว โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าเลยอ่ะโหต้องโจมตียันห้าเลยหมด stack โดยใช้เหตุ ตายซะอย่าอยู่เลยงับงับ ตามเออ หืมนี่ไงตัวนี้มัน เฮ้ยแต่มันต้องโจมตีสี่เพราะว่าเรามี stack เหลือสามนะครับ <laughs> บ้าจะจัดเลยโอ้โหเลือกมาผิดนะครับแต่ไม่เป็นไงไงมันจะได้ดูสีไง <laughs> อะไรดูดูสีคืออะไร <laughs> สูสีดิเออ <laughs> มา ตอนแรกผมจะเอาตัวเหมือนกันมาเนี่ยแหละถ้าเอากันจริงๆโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ตัวนี้พันสามเหลือเจ็ดร้อยผมรับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็เหลือหนึ่งหุ้ยเหลือหนึ่งเองอะบ้าแล้วอะบ้าจะจัดเลยนะเนี่ยไม่งั้นเหลือ stack เยอะ <laughs> โอเคเรียบร้อย โอ้โหสองพันสองเลยอะ บ้าบอจริงๆ <laughs> ไม่งั้นเหลือสองเปอร์เซ็นต์ชนะนี่มันใกล้เคียงวันนี้ โอ้ยมันโจมตีสี่หมดเลยบอลแจ๋วแจมสุดๆอื้อหือ น่าสะบัดไปนิดนึงนะเกือบตายแต่ว่าตายซะเถอะแก ออร่าออกใช่ไหมนี่ฮะเรียบร้อยเหยียบเข้าไปที่หน้านะครับ โหดจริงๆนกตัวนี้ เกือบไปแล้วดิโหเลือกตัวไปผิดนะ <laughs> มายกสุดท้ายนะครับโอ้โห เรียกว่าสบายบื้อสบายบื้อเลยทีเดียวเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวใช่ไหมโอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เล่นยากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาแล้วมันจะเปลี่ยนตัวไหนอะ เอออันตรายนะเนี่ย บ้าแล้วบ้าแล้ว คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยมันอยู่ตัวแรกเนี่ยอืมเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวผมจะบีบมันเลยเดี๋ยวผมจะใช้พืชสองตัวเลยนะไปบีบมันนะครับเอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ ให้มันเปลี่ยนไปตัวสุดท้ายนะเปลี่ยนไปตัวกลางปุ๊บ มันเปลี่ยนไปตัวกลางปุ๊บสมมุติว่าถ้าผมใช้เนื้อใช่ไหมใช้ไอ้ใช้น้ำใช่ไหมผมจะใช้น้ำปราบตัวที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันก็จัดการผมผมก็ใช้พืชตัวสุดท้ายจัดการมันแต่ผมจะสู้อ่าเนื้อตัวสุดท้ายมันไม่ได้นะครับดังนั้นผมจะต้องทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องเอาน้ำที่ไว้ใจได้เลย <laughs> ต้องเอาน้ำที่สุดๆเลยอะโอเคเพราะว่าเฮ้ยหรือไม่ได้ ไม่ได้ลองเอาพี่นี่ไปเล่นสักตัว <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็ปราบได้สบายๆแล้วผมคิดว่าไม่น่ายากเย็นเท่าไหร่นะครับอ่าอันนั้นสามยกใช่ไหมสามยก ดี เอ็น เอ แดงผมว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่าโอเค ตัวเยอะอะคุณ <laughs> ตัวเยอะอะเลือกไม่ถูกว่าจะเอาตัวไหนดีเอา มันโหดไปวะ มันโหดเกินไปมันโหดเกินไปเอาตัวนี้ก็พอเออความอันตรายจะได้ใกล้เคียงกันหน่อย <laughs> รุย มาผมจะบีบให้มันไปอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ แทรมแทมมา ไปเจอกันซะหน่อย มาเลย อ่าตัวนี้มีพันหนึ่ง ตัวนี้มีโอ้พันสองเลยเหรอพี่เขียว บ้าจะจัดเลยอ่ะ พันหนึ่งกับพันสอง ไม่มั่นใจป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนมามีหนึ่งแล้วทีนี้ damage มันเกิดมากกว่าผมนะครับมีสิทธิ์นะเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์เปลี่ยนมาแล้ว damage มากพันแปดเลยเห็นไหมเกือบนะ <laughs> โอ้นี่ถ้าไม่ป้องกันหนึ่งนี่เกือบไปเลยนะครับโอเค เอาซ้ำยังอยู่เห็นไหมมันเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะ จ้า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 นี่นี่นี่ <laughs> มาสู้เขาอาพาโตอย่าไปยอมแพ้ถึงคอเราจะเล็กแต่ว่าเราก็พอสู้ได้โอเค อืมดีนะผมทำอย่างนี้นะครับถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ stack ไม่เต็มนะ เราจะโดนโดนโดนงาบ โดนงาบลากไปแดกนะ <laughs> มามีสามนะมันโจมตีแน่ๆนะครับโจมตีหนึ่งเฮ้ย เกือบตายอะผม แต่ยังรอดมาได้ <laughs> เออมันโจมตีหนึ่งมันหยอกเรานะครับเราก็จะโจมตีมันไหม ต้องโจมไหมไม่โจมนะเพราะว่าเดี๋ยวโจมอย่ามันรู้ stack เรานะเอาแล้ว <laughs> มันมีห้านะครับเฮ้ยมันมีสี่เองมันมีไม่ถึงห้าว่ะ ไม่โจมตีว่ะ โอ้เดาไม่ถูกเลยว่ามันจะทำอะไรนะแต่ว่ายังไงผมก็ต้องยึดหลักไว้อ่ะมีหกแล้วทีเนี้ยทีเนี้ยมันโจมแล้วแน่ <laughs> มันโจมแล้วแน่แต่มันจะโจมเท่าไหร่อ่ะมันโจมห้าหรือเปล่าเนี่ยแหละโอ้โหบอทอันนี้รู้สึกจะฉลาดโจมตีห้าจริงด้วยเหลือไว้หนึ่งนะ เอื้อกระเด็นอ่า ง่ายท้องไปเลยชิบหายแล้ว ตายแล้วผมว่าผมเอาน้ำมา ไม่แกร่งเท่าไหร่ซะด้วยชิบหายจัดๆเลย <laughs> อ่ะเปลี่ยนตัวนะครับ เดี๋ยวดูไดเมโทดอนก่อนมีพันหนึ่งนะพันหนึ่งบวกอีกโอ้โห ตายแล้วผมต้องป้องกันสี่เลยเนี่ยเออป้องกันสามผมมันต้องเปลี่ยนตัวเหมือนกันโจมตีหนึ่งโจมตีสอง อ่าโจมตีสามโจมตีสี่แล้วก็ มันเปลี่ยนตัวมามีสามใช่ไหมตัวนี้มีพันหนึ่งนะ ต้องป้องกัน ป้องกันสามอยู่ดีอะ เฮ้ยพันหนึ่งมันเหลือห้าร้อยโอ้โหตายแล้วลืมไปป้องกันสองก็พอปะโถโอ้ยมีหกร้อยว่ะ โอเคมา จริงป้องกันสองก็พอเพราะมันต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆเห็นไหมเปลี่ยนตัวมามีพันเจ็ดนะครับ เฮ้ยป้องกันสองไม่อยู่ <laughs> ป้องกันสองตายนะครับ โอ้ตายแล้วโอ้ผมโดนกดจัดๆเลยนะเนี่ย เอ่อมันมีสองใช่ไหม มันมีสองเปลี่ยนตัวยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนตัวไปก่อน โอเค เอ่อ แต่ละตัว damage เยอะเกินไปอะ โจมตีมันก็ไม่ตายเดี๋ยวก่อนอืมป้องกันหนึ่งป้องกันสาม เอ้ย ผมตายแล้วแน่ๆนะครับมันมีหกแน่ชิบหายแล้ว <laughs> แพ้จัว โจมตีหกเลยเอื้อโดนกัดผมเอื้อ แพ้จนได้นะเนี่ยมันโหดเกินไป <laughs> มันโหดจัดเกินไปอ่า ยังไงก็แพ้แล้วโจมตีมันเลย <laughs> ยังไงก็แพ้แล้วแน่ๆนะโจมตีเลยเอ้ยพันแปดเองมาโถเอ้ย บ้าจัดจัดอ่ะ <laughs> บ้าที่สุดเลยโอ้โห สู้ไดเมโทดอนไม่ได้เอื้อเรียบร้อย <laughs> แพ้ไปซะแล้ว มาสงสัยผมต้องเอาจริงแล้วนะครับถ้าผมไม่เอาจริงนี่สงสัยคงชนะมันยากนะครับ ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่ฉันคงต้องเอาจริงแล้วสินะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาอ่ะผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเอาพืชตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอา เอาน้ำตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาน้ำตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเอ้ยต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วถ้าไม่เอาจริงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าโมโหมันจะจัด <laughs> ต้องสังหารมันแล้วมั้งสงสัยสภาพนี้ต้องเอาจริงกันซะหน่อยไปลุย บอ แกทำให้ฉันดูแย่ฉันจะจัดการแกอยู่นี่แหละไอ้นกไอ้นกเป็ดตายซะอย่าอยู่เลยโมโหมาก เย้ยไม่นะโอ้โหเก้าร้อยเองเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาผมโดนจ้างๆเลยนะครับเอาเอาสิ <laughs> เปลี่ยนตัวแน่ๆอยู่ไม่ได้หรอกครับอืมมีพันแปดเลยผมโดนพันแปดเลยนะ <laughs> โดนแบบจัดๆเลยอ้าวไม่โดนว่ะป้องกันสองไว้ก่อนดีอย่างนี้เราเก็บ stack ได้ครับโอ้โอเค <laughs> พี่เขียวให้โอกาสนะมาขอแก้ตัวหน่อยพี่เขียว ตะกี้นายทำให้ฉันดูแย่จัดๆอ่า อ่าอ่าอ่า พันแปดใช่ไหมเดี๋ยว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 เปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ยังไงอ่ะมีหกร้อยนะครับแล้วก็ป้องกันสองไว้ก่อนยังไงก็อยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ตายง่ายๆแน่มา เนอะจะมีแค่สี่เองถ้าแกเปลี่ยนตัวแกก็มีสามยังล้มฉันไม่ได้หรอกเอาซิ มาทีนี้ละแกตายแน่ <laughs> โจมตีสองเหลือหนึ่ง จำไว้เลยนะครับเอ้ยโจมตีสองเหลือหนึ่งนะครับมาโจมตีสองเหลือหนึ่งใช่ไหม เปลี่ยนตัว <laughs> ทำการเปลี่ยนตัวยังไว แล้วก็เก็บไว้เพื่อนสามโอเค <laughs> มา stack แกกับฉันก็พอๆกันนี่แหละแกกล้าโจมตีสี่ไหมล่ะโจมตีสี่โดนหลอกให้โจมตีนะเอ้ยผมตาย <laughs> นี่แหละมันเป็นทีของฉันแล้วแหละแกเตรียมตัวตายได้เลยออกมาเจอกันใหม่แหมหนีฉันนัก ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย หนี ไอ้ไดโมโพดอนนี่นะนี่นี่หนีไม่พ้นแล้วกระเด็นกระดอนโอเคแหมต้องให้เอาจริงจนได้นะครับมา พันเจ็ดเก้าสิบเก้าเลยเหรอเยอะจัดๆเลยนะครับเกือบพันแปดเนี่ยขาดอีกแค่แต้มเดียวนะครับโจมตีสี่เอ้ย ทาโบซอรัสโคตรอยากได้เลยแต่ต้องเติม วี ไอ พี นะครับเมื่อเราเติม วี ไอ พี เราก็จะสามารถเปิด เจ ดับเบิลยู ของอ่า วี ไอ พี ได้นะครับ ตัวนี้พันสองเหลือหกร้อยไม่เท่าไหร่ป้องกันสองก็อยู่แล้วไว้ใช้ไม่ตาย <laughs> ตายซะเถอะไอ้กิ้งก่าน้อยนี่นะ จะมาสู้นันดาโกสุคัตได้ยังไงซอรัสนี่ไม่ใช่สุคัต นี่ทำไมมันเป็นซอรัสเนอะเพราะว่าเป็นธาตุเป็นธาตุน้ำแล้วเนอะมันน่าจะใช้สุคัตนะแต่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก็ซ้ำกับอ่านันดานันดาสุคัตนะอืมนี่มันมีคำว่าโพเพิ่ม <laughs> กับคำว่าซอรัสเข้ามานะตายซะพี่เขียว ฉันไม่อยากทำนายเลยแต่ว่า วันนี้นายยืนอยู่ข้างข้างข้างนู้นนายต้องตาย <laughs> โอเคเรียบร้อยหมื่นเจ็ดนะครับหืม อ่ามันจะได้การ์ดน้ำสักใบบ้าชิบหายเลย <laughs> เป็นติ๊กติ๊กนะครับอ่าสิ่งที่อยากได้ก็คือการ์ดทองทั้งหลายนะครับปัดดื้อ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 เฮ้ยปลาหมึกอ่า โอเค <laughs> อ่า เสียใจตรงได้ปลาหมึกนี่แหละ <laughs> เอ้ยอันดับเราตกมาอีกแล้วว่ะอันอุ้ยตกมาอีกแล้วอ่ะ อันดับที่สามสิบสี่แล้วอ่ะโอ้โหตกจัดๆเลยนะครับสงสัยจะต้องไปต่อสู้อีกแล้วนะอืมตะกี้อันดับที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮ้ยมีอะไรผ่านเนี่ย season pass ผ่านหรือเปล่า อ่ะพอดีฝ่านะครับศึกไดโนเสาร์ป่วนต้องเรียกว่าป่วนเจ้าสมุทร <laughs> ไดโนเสาร์มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าสมุทรเกี่ยวสิเพราะว่าปฏิแย่งสัตว์น้ำนะครับอ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับอ่าลีกเป็นยังไงบ้างนะครับได้ตีแพ็คอื่นบ้างไหม ตีแพ็คอื่นบ้างก็ได้นะเอาไว้ฟาร์ม <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับลีกนี้เดี๋ยวลีกหน้าก็มีมาใหม่นะครับก็ตัวใหม่ๆอ่ะก็ใกล้จะเข้าแล้วนะโดยเฉพาะโดโดนะครับผมเตรียมเตรียมตัวที่จะแย่งโดโดอ่ะ <laughs> นะก็จะเป็น ไดโนเสาร์ธาตุพืชนะโดโดนะครับอ่าผมเห็นแวบๆมาแล้วจากอ่าเว็บนอกนะครับอ่าพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็อ่าฝากเข้าไปติดตามผมที่เฟซเฟซบุ๊กด้วยนะครับเฟซอะไรเฟซเฟิร์สอะไรเฟซบุ๊ก <laughs> อ่ะวันนี้ไปแล้วไปจริงๆแล้วนะครับ see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย
Standing, standing in a puddle.